สุขใจมันนี่นะครับ วันนี้ on tour นะครับ พามา ดูวิถีชีวิตของคนที่อยู่ภูทอกนะครับภูทอกก็คือสัญลักษณ์ของจังหวัดบึงกาฬนะครับ เนี่ย ข้างๆนี่ยังมีหมู่บ้านที่ใหญ่มากเลยนะครับผมแล้วก็มีชุมชนเก่าแก่เนาะ เนี่ยถ้าใครมาทางเส้นจากทางอำเภอศรีวิไลนะ จะเห็นวิวนี้นะครับ อ่าเป็นวิวที่สวยเหมือนกันนะครับ ก็จะมีเจ็ดชั้นเนาะภูทอกนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมพาชมวิวไปด้วยนะครับ แล้วก็ ที่ทางแถวนี้นะครับ ส่วนมากก็จะเป็นอ่า สวนยางพารานะฮะ สวนยางพารา แล้วก็มีการท่องเที่ยวเป็นฤดูกาลเนาะ ก็จะมี ร้านอาหารเนี่ยโซนนี้อย่างเช่นโซนนี้ก็จะเป็นร้านอาหาร เอาไว้ take care นักท่องเที่ยวนะครับ การท่องเที่ยวที่อยู่ใกล้ๆก็จะมีหินสามวาฬนะครับอ่าหินสามวาฬห่างไม่ไกล แล้วก็น้ำตกถ้ำพระ น้ำตกเจ็ดสี น้ำตกถ้ำฝุ่น น้ำตก ตาดขามกินรี ตาดวิมานทิพย์ บึงโขงหลงนะครับ อันนี้โมเดลนะฮะ น่าจะเป็นหน่วยงานราชการทำ เล่น banana boat ล่องเรือไปไหว้ปู่อือลือนะฮะ แล้วก็ ทะลุออกไปทางตัวจังหวัดก็จะมีแก่งอาหงก็ว่ากันไปนะครับ ก็คือ one day trip นี้น่าจะไม่ทั่วนะฮะที่นี่ อ่าเดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกันบ้าง ดูข้างในวัดนะครับ มาแล้วทางเข้าวัดอีกทางหนึ่งก็คือทางหลักนั่นแหละครับ แต่ว่าเราตรงมาจากทางศรีวิไลนะ อำเภอศรีวิไล ภูทอก วัดเจติยา คีรีวิหารนะครับ จุดเด่นของที่นี่ก็คือเนี่ยครับเขาขายยาหากไม้นะอันนี้นะเนี่ย มันจะเป็นซุ้มๆอยู่นี่เนาะขายมานานแล้วนะครับ ผมก็ไม่รู้นะว่ามีมีรากอะไรบ้างนะฮะ ก็ ขออภัยจริงๆ ไม่ได้สืบให้นะฮะไม่ค่อยได้ คุกคีกับหากไม้นะครับ อันนี้ก็คือทางเข้านะครับ วัดภูทอก อ่า ก็พระอาจารย์จวนกุลเชษโถนะครับ เป็นพระอาจารย์ที่บุกเบิกที่นี่ตั้งนานแล้วนะครับ น่าจะประมาณตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ กว่านะ ประมาณนี้นะครับเอออันนี้เป็นเป็น สร้างขึ้นนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่หินหินจริง อ่า โอเค เดี๋ยวเราพาเข้าไปว่ามันร่มรื่นแค่ไหนนะฮะ เข้าเลยเนาะโอเคลุย อ่าให้คนอื่นแซงกัน นี่ อ่ารถเราไม่ค่อยได้ล้างก็ล้างนิดนึงแล้วกันอ่ะล้างรถ เห็นไหม <laughs> น้ำหยุดเองนะครับ ต้นไม้พวกนี้เป็นต้นไม้ที่อายุยืนนะ แต่ว่าพอดี เหมือนมันจะโตช้านิดนึง แต่ที่จริงตั้งแต่ผมเด็กๆมานี่ก็เห็นแล้วนะฮะ ไม้เนื้อแข็งนะครับเนี่ยโซนนี้ โซนหน้าวัดนะ แล้วก็ถ้าเรา เราเลี้ยวซ้ายก็จะไปลาน จอดรถอ่า ถ้าตรงก็จะอ้อม เดี๋ยวลองตรงกันบ้างอ่ะลองตรงนะ ปกติเราจะเลี้ยวซ้ายไปลานจอด เดี๋ยวตรงนี้ก็จะอ้อมเจดีย์นะ อ้อมเจดีย์ ก็เป็นที่เก็บอัฐิของพระอาจารย์จวนกุลเชษโถนะครับ ที่ อ่าประวัติก็คือเครื่องบินตกนะฮะ ที่ตอนที่เดินทางไปที่กทมนะครับ อาจารย์จวนนะครับ ก็เป็นสายปฏิบัติ กรรมฐานนะฮะ สายสายผ้าป่านี่นะครับผม นี่คือองค์เจดีย์ ที่เก็บอัฐิท่านนะ แล้วก็มีเครื่องอัฐบริขาร ก็จะเห็นเนี่ยครับ สัญลักษณ์ก็จะเห็นภูทอกนะ เป็นวิวเนาะ อ่านี่ก็ ถ้ามาเที่ยวนี่ก็หน้าหนาวก็จะดีนะ หน้าหนาวคือเวลาเราปีนภูทอกเนี่ย มันจะ มันมันจะไม่ร้อนมากนะฮะ มันจะเย็นนะ อ่า โอ้ต้นไม้สวยจริงโซนนี้ อ่าเดี๋ยวผมผมลองไปทางนี้ อ๋อทางนี้ตัน ทางนี้ตันนะครับ ทางนี้ตัน เพราะว่าจะขึ้นเจดีย์นะ ตอนนี้จะขึ้นเจดีย์ เนี่ยจะขึ้นหน้าเจดีย์นะ จะเป็นลาน เหมือนอารมณ์เหมือน ลาน อ่า เขาพนมรุ้งอ่ะ มันจะมีลานเดินขึ้นนะครับ อ่า ข้างหน้า เดี๋ยวพาเลาะ ปกติไม่ค่อยมีคนมาเส้นเหมือนเรามานะ ปกติก็จะเข้าไป ตรงหน้าทางขึ้นภูทอกเลย อ่า ตอนเด็กๆนี่เคยมา ทัศนศึกษาเนาะ กับพวกเพื่อนๆ อ่า ก็เป็นความทรงจำที่ดีจนทุกวันนี้เพื่อนผมก็เป็นไกด์ขึ้นภู ขึ้นภูนาคาแล้วนะครับ เพราะว่าเราก็มีความชอบแต่เด็ก นี่ผมให้ดูอันนี้มันสวยมากเลย อ่า สปริงเกอร์ สปริงเกอร์ อ่า นี่ครับ สปริงเกอร์ เออ มันก็สวยดีนะ สปริงเกอร์รดน้ำ แล้วก็นี่คือข้างหน้าที่ผมว่านะครับ นี่ให้ดู นี่เลยนะครับ ก็จะเป็น เป็นลาน ลานหินหินหน่อยเนาะ อ่า เป็น หินตัวหนอน แต่ออกสไตล์หินหินหน่อย อ่า นี่นะครับ โอเค เดี๋ยวพาไปดูอีก เออ อ่า ชมสวนนะครับ ที่ดินแถวนี้ไม่ยังไม่แพงมากนะ ก็เนี่ยเลยกำแพงออกไปเนี่ย เปื้อนไม่เป็นไรนะครับ เปื้อนไม่เป็นไร เลยกำแพงออกไป ตรงนี้ก็เป็นที่ชาวบ้านแล้วเนี่ย ไร่หลักแสนนะครับ ก็ยังเป็นที่เลือกสวนไร่นานะ ถ้าขึ้นข้างบนนี้ก็จะเป็นสวนยางพารามหาศาลเลยนะครับ เพราะว่าพื้นที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็เต็มไปด้วยยางพารานะครับผม เอ่อ เป็นเมืองน่าอยู่นะครับ ที่จริงก็ถ้าใครมีเงินเยอะๆนะซื้อไว้สักผืนก็ยังดีนะสักงานหนึ่งอะไรเงี้ยนะฮะหลักแสน ซื้อไว้บ้างก็ดีเขาเรียกอย่างนี้ดีกว่า เพราะว่าอีกสิบยี่สิบปีความเจริญนี่มันไม่น้อยหน้าที่ไหนหรอกครับมัน มันจะหาความส่วนตัวยากซะด้วยซ้ำไปนะครับ ไม่ใช่เราจะโหยหาความเจริญนะครับเราจะโหยหาความเป็นส่วนตัว ซึ่งมันจะไม่ค่อยมี ผมคิดว่าอย่างนั้นนะอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับ อันนี้ก็เป็นสระ ที่ยังไม่ได้รับการพัฒนา ก็เป็นสระเก็บน้ำนะครับของวัดนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะอ้อมอ้อมภูอ้อมเจดีย์เลยนะครับเนี่ยเจดีย์อยู่ข้างบนนี้ เดี๋ยวจะอ้อมไป อ่า ขออนุญาตนะครับที่ไม่ได้ขึ้นไป ก็พาชมบรรยากาศดีกว่าเพราะว่าขึ้นไปก็คง หาดูในคลิปต่างๆของของท่านอื่นได้พอสมควรนะครับ เดี๋ยวพารอบๆดีกว่า นะครับ ไม่รู้ตันไหมนะ ร่มรื่นนะฮะก็ ออกทางนี้นะครับ น่าจะออกได้นะ หน้าวหน้าพระธาตุนะฮะ โอเคออกหน้าพระธาตุแล้วก็ออกตรงสระแล้วก็ไปลานจอดรถ โอเค ต้นไม้สวยมากนะครับ ข้างล่างโล่งๆก็ อันนี้น้ำก็จะสีฟ้านิดนึงเพราะว่าน่าจะมีการพัฒนา นะครับนี่แล้วก็มีน้ำพุแล้วก็มีเอ่อ เหมือนเจดีย์กลางน้ำนะ ย้อยๆเป็นถ้ำๆนะ อันนี้สร้างขึ้นมาใหม่นะฮะ เมื่อสองเดือนที่แล้วยังไม่เสร็จนะครับ นี่นี่ครับอันนี้ก็สวยดีนะ อ่าร่มเย็นดีครับร่มเย็นร่มเย็น อ่าร่มเย็นดีครับ นะภูทอกนะ สวยครับสวย คือก็ ทำงานเหนื่อยๆก็เดินทางมาพักผ่อนบ้างนะครับมาบึงกาฬก็ได้นะ มาทานอาหารที่หาดคำสมบูรณ์แล้วก็ นั่งล่องเรือเย็นๆเนาะเอาบรรยากาศนะครับ เอาบรรยากาศแล้วก็นี่อันนี้ก็เป็นทางขึ้น เจดีย์ อ่าเดี๋ยวให้ดูสั้นๆนี่ทางขึ้นเจดีย์นะครับ ร่มรื่นมากเลยนะครับต้นไม้ร่มรื่นมาก ทีนี้เดี๋ยวจะพาไปดูลานจอดรถนิดนึงแล้วก็ ดูว่าทางที่ขึ้น ขึ้นภูทอกนะครับ นิดนึงนิดนึง เผื่อคนที่มาจะได้เป็นประโยชน์เนี่ยอย่างเช่นมาทางนี้เนาะ มาทางนี้ก็จะถึงลานจอดรถตัวนี้อ่าก็เอารถมาจอด แล้วก็เดินขึ้นไปไหว้ พระธาตุ เจดีย์หรือจะ เสร็จแล้วก็ปีนภูก็เดี๋ยวผมพาไปดูทางขึ้นเลยแล้วกันนะฮะห้องน้ำอยู่นี่นะครับห้องน้ำอยู่อยู่ขวามือ อ่าสะดวกสบายนะครับ อันนี้ก็มีนักท่องเที่ยวมา อยู่ประปรายนะครับ แต่หน้าที่เยอะคือหน้าหนาวนะฮะ แล้วก็หน้าฝนก็เยอะ หน้าฝน หน้าฝนจะไม่ค่อยได้ปีน แต่ว่ามาเยอะเพราะว่าจะมาน้ำตกเจ็ดสีกันนะ น้ำตกเจ็ดสี น้ำตกถ้ำพระนี่สุดยอดเลยนะครับ ต้องนั่งเรือไป ซึ่งบอกเลยว่าคนเยอะมากนะฮะ น้ำตกถ้ำพระนี่สักครั้งต้องมานะครับ สักครั้งต้องมาใช้คำนี้เลย การันตีนะครับ การันตีว่าใช่นะฮะ น้ำตกถ้ำพระ มันจะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งเพราะมันต้องนั่งเรือไปแล้วมันทำให้เรารู้สึกเหมือนได้สัมผัสความแบบ ความเป็นส่วนตัวครับ ความสงบ ความเป็นตัวเราครับ ได้นั่งสิบยี่สิบนาทีนะก่อนจะถึงถึงตีนน้ำตกนี้นะ มันก็จะได้คิดได้ใคร่ครวญได้เหมือนได้ได้ชมได้อยู่กับตัวเองอย่างนี้ดีกว่านะฮะ อันนี้คือทางทางที่จะขึ้นปีนภูนะ ผมไม่ผมไม่เอารถเข้าแล้วกันนะทางที่จะปีนภูนะอ่ะก็เดินขึ้นไปนี่นะอ่าโอเคอ่านี่ก็กำลังก่อสร้างแล้วครับ โอเค ถือว่าเรารีวิวเพื่อให้ได้เห็นภาพรวมของที่ท่องเที่ยวที่เรียกว่าภูทอก แล้วก็จุดประสงค์อีกอย่างหนึ่งก็คืออยากให้คนที่อยากจะวางแผนที่จะมีบ้านหลังที่สองหรือบ้านหลังเกษียณเนาะ ก็ถ้ามีเงินก็ควรจะซื้อที่ทางไม่ใช่จังหวัดนี้จังหวัดเดียวนะ จังหวัดไหนก็ได้ที่มีญาติพี่น้องหรือคนที่รู้จักนะครับ ซื้อไว้บ้างก็ดีนะครับ งานเดียวไร่หนึ่งก็ยังดีนะหลักแสนนะครับ มันมันก็มีความเป็นการเขาเรียกอะไรล่ะตอนอายุเยอะๆเราอาจจะไม่อยากอยู่เมืองหลวงเนาะเราก็มาอยู่นี่ได้ อาจจะทำบ้านน็อกดาวน์อยู่อะไรเงี้ยผมก็ว่ามันมันไม่มันไม่เหนือบ่ากว่าแรงที่จะมีนะครับ ก็อยากจะให้มาดู ถ้าใครสนใจก็แจ้งผมได้เลยนะ อยากซื้อที่หรืออยากขายที่นะครับ หรืออยากได้โซนไหนนะครับ คุยกันได้นะครับ ผมมีที่ในสต็อกอยู่พอสมควรนะครับ เพราะว่าเป็นอ่ารีวิวนะฮะ ก็รับรีวิวที่ดินไว้เยอะเลยนะครับ ก็จะรู้ว่าที่ตรงไหนเป็นยังไงบ้างนะครับ เหมาะอยู่แค่ไหน เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปริมโขงนะครับ แต่ว่าเราจะไปส่งพระอ้อมเด็กพระอ้อมผู้ใหญ่ที่ชูเปียกตามร้านตามร้านชำแถวนั้นก่อน เดี๋ยวว่างๆ เดี๋ยวจะไปนั่งริมโขงกันนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ถ้าดูจนจบก็พิมพ์ว่าจบด้วยนะครับ ก็ดีนะครับ เป็นกำลังใจว่ามีคนดูจนจบนะ โอเค คลิปภูทอกนะครับ แล้วก็หาที่ดินแถวภูทอกไว้เผื่อทุกๆคนด้วยนะ ทักมาได้เลยนะครับ ถ้าใครอยากอยู่โอเค ไปแล้วแดดเปรี้ยงมากเลย อ่า เดี๋ยว ดูดิ จะได้ล้างรถไหมอ่า ล้างรถสักหน่อยดิ สปริงเกอร์มา สปริงเกอร์มา โอเค ไป สุขใจมานี่ สวัสดีครับ